เธอ เธอ
จีบจีบคนเก่งนะครับเนี่ย
ที่รักที่รักกระเถิบเข้ามาเลย
ไม่ พูดไปเรื่อยพูดไปเรื่อย
เอาพูดไปเรื่อยนะครับผม
กระเถิบเข้ามากลางๆได้เลยนะเดี๋ยวเขาจะถ่ายจากด้านบนเวทีลงไป เขาจะถ่ายจากด้านบนเวทีลงไป โอเคไหมโอเคไหม คุณจิมมี่และคุณโอมเดี๋ยวจะต้องหันมาด้าน
ครับผม
ได้เลยครับ
นี้เอ อจะนั่งไหมจะนั่งไหมหรือจะยังไงได
นั่งได้ครับนั่งได้ครับ
้
โทษนะ
ฉันขอเป็นบ่าวเขาอยู่ตรงนี้ ไกลมากเลยเธอ เอฟ ซี เตรียมตัว เอฟ ซี เตรียมตัว mini หง mini heart อะไรวะไป เออ โอ้ยเลิศ เธออยากได้ท่าไหนอีกไหมเธออยากได้ท่าไหนอีกหรือเปล่า
ขอบคุณครับ หัวแมว
อ๋อ เธอ
หัวแมวนะหัวแมว
เสิร์ฟฉ่ำหน่อยเสิร์ฟฉ่ำหน่อย คุณคุณจิมมี่คะ คุณ คุณจิมมี่คะคุณจิมมี่คะคุณจิมมี่คะ
อยู่ไหนครับเดี๋ยวนะ
อยู่นี่ค่ะ
อ๋อ ขอโทษขอโทษ
คุณจิมมี่เบาอยู่นี่
ขอโทษขอโทษ
คุณจิมมี่คะเหมือนคุณโอมจะมีอะไรเข้าตานะคะคุณจิมมี่ช่วยดูให้หน่อย
หรอ
นี่เหรอครับ
มีลองดูสิคะเหมือนมีอะไรเข้าตาคุณโอม
หน้าผมเหรอ
อะไรเข้าตา
เอฟ ซี ฉันทำว่าเธอขนาดนี้แล้วนะ อะไรนะอะไรนะหน้ามันไกลไปคุณจิมมี่ไกลไปหรือเปล่ามองไม่เห็น
มองไม่เห็น
ใกล้กว่านี้ได้ไหมอ่ะ เอฟ ซี ฉันตายแล้ว
ไม่มีนะไม่มีนะไม่มีนะ
ไม่มีนะ
ไม่มีนะ
ช็อตสุดท้ายแล้วเธอ เธอซีนสุดท้ายแล้วนะเพราะว่าเราจะให้เขาไปแล้วนะคือเขาอยู่กับเรานานมากแล้วคน energy เขาเต็มที่มากเลยซีนสุดท้ายเธอ อ้ายดู
ครับผม
โอ้ย
กันเองช็อตสุดท้ายแล้วเราจะให้ไปพักแล้ว
โอ้ย
ช่างภาพฉันอยู่ไหนช่างภาพฉันอยู่ไหน
จิ้มแก้ม
กล้องสุดท้าย
อยากอยากให้จิ้มแก้มเหรอ
ขอ act สุดท้ายนะ act สุดท้ายแล้วนะ ตายแล้ว ว้าย เธอฉันถ่ายด้วยเอาสิเอาสิเอาสิทำเลยทำเลย เธอ
เดี๋ยวเดี๋ยวโอมขอขอ
มันเลอะมันเลอะมือเลอะ
ขอขอนั่งดีๆก่อนได้ไหม
เออนั่งดีๆก่อนนั่งดีๆก่อนเอานั่งดีๆก่อน
ขอนั่งดี อืม
ทิชชู่มีทิชชู่ด้วยเหรออันไหนขอลองหน่อยขอทิชชู่ได้ไหม
เอา
โอ้ยไม่เป็นไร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 ไม่
เอามาทำอะไร
คุณ
เป็นไรเอามาเช็ดมือ
อ่า
อ๋อ
เอาแล้วนะ
อุ๋ง อุ๋งอะไรครับอุ๋ง เอาเอาเอาให้ให้พี่จิมมี่เลือกแล้วกันว่าอยากทำอะไรครับ
อ่า เร็วจะหมดเวลาเจ้าชายฉันแล้วเร็ว
ไม่น่าพูดเลย
<laughs>
พูดไปแล้วก็เป็นอย่างนี้
ทำอะไรก็ได้
หอมแก้มจะวิ่งรอบสนามห้ารอบ หอมแก้ม
ทุนหัว
ฮะ
ทุนหัวของเบ้า
สิบรอบเลย
ทุนหัวของเบ้าอีกสามงานรอทุนหัวอยู่รีบเถอะค่ะ
<laughs>
หรือว่าท่านู้นเหรอครับท่านู้น
เอาท่าไหนดีไม่รู้เหมือนกัน
อุ้ยมีคนมีคนสาธิตให้ดูทำแบบนั้น
หรอโอ้โหตรงนี้มันเด่นมากเลยอ่ะ อันนี้อันนี้จิ้นกันนะเนี่ยเอาจริงๆเนี่ยเอาจริงๆจิ้นนะเอาเมื่อกี้ทำใหม่เอาทำใหม่ทำใหม่
น่ารักมาก จี แอล ครับผม จี แอล
หรอ โอเค
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว ปรบมือให้คุณจิมมี่และคุณโอมเลยค่ะ เอาล่ะเธอ เอาใจใจเย็นนะจะฆ่าตัวตายแล้วเห็นไหมพอหอมปากหอมคอเนอะอันนี้จริงวันนี้ต้องขอบคุณมากๆเลยทางคุณจิมมี่และคุณโอมนะคะวันนี้อยู่กับเราแบบจุกมากจุเสิร์ฟฉ่ำเสิร์ฟไม่พักไม่มีในสคริปต์เยอะมากจะบอกให้สคริปต์แค่ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ที่เหลือแปดสิบเปอร์เซ็นต์เสิร์ฟกันเอง
ครับ ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
อ๋อนั่นไงว่าจะเป็นป้าข้างบ้านอีกแล้วนะ ยังไงแล้วต้องขอบคุณด้วยนะคะพวกเราขอเสียงรักของคุณจิมมี่และคุณโอมหน่อยใครรักบ้าง โอเคปรบมือให้คุณจิมมี่และคุณโอมค่ะ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมาก
รักเหมือนกันครั
ใช่
บ อืม
รอซีรีส์อยู่ ได้เลยจ้า
รอซีรีส์เหรอครับ
ดูสิบรอบแล้ว
เออ
โอ้ยโอ้ย
ดูสามสิบรอบแล้วชอบ
ใจเย็นเย็นใจเย็นเย็น
เอาโอ้โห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 ไม่มีใครแย่งพูดไม่มีใครแย่งพูดเราพูดได้เลย
คุณคุณจิมมี่คุณโอมต้องลาแล้วแหละตอนนี้ต้องไปงานต่อต้องไปงานต่อ
ได้
ครับผม
ได้เลยครับอ่ะ
ได้เลยครับก็
งั้นก็ ขอ เดี๋ยวตามไปเดี๋ยวตามไป
ได้เลยครับผมก็เดี๋ยวกล่าวลาแบบ
ได้
แบบว่าเป็นกิจจลักษณะไหม
กิจจลักษณะเลยนะ
เออนะครับผม
อืม
ได้ครับผมก็ ลาด้วยกันนะครับผมก็
ลาด้วยกันก็ได้ครับ
วันนี้นะครับจิมมี่กับโอมก็อยากจะขอขอบคุณทุกๆคนมากเลยนะครับผมก็อย่างที่บอกเลย ทั้งชาวสุพรรณแท้ๆ
แท้ๆอืม
ที่มาให้การต้อนรับเรานะครับผมแล้วก็แบบคนที่ตามมาหาเรา เดินทางไกลมา
เมื่อกี้ทำไมมันลงไปสุราษฎร์
ไม่รู้ครับคือ
ไม่รู้
สุพรรณสุพรรณบุรี
คือผมใช้ภาษากลางมาตลอดเลยก็
เออผมก็ใช้
สุพรรณบุรี
ไม่รู้ว่าสำเนียงไหนเป็นสำเนียงไหนบ้าง
ไม่เป็น
มาจากอุบลเลย โอ
มามาจากอุบล
้ ไกลมาก
มาจากอุบล
อย่าชวนเขาศิลปินจะคุยศิลปินจะลาอยู่
อ๋ออ๋อโทษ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  ครับ
นะครับผมก็เดี๋ยวเราก็ต้องไปแล้วนะครับ
มา
พวกเรารักทุกคนนะครับ
ครับ รักทุกคนมากๆนะครับขอบคุณ ขอบคุณมากที่มาร่วมสนุกด้วยกันแล้วก็ หาภาษาจีนได้ไหม
อ๋อ
อ่า你好晚安
爱你们
อ่า我爱你
爱你们
อ่ามันมีคำว่าอะไรอีกนะ
爱อืม
มันมีคำว่าอะไรอีกนะ เฮ้ยเชี่ยเชี่ยขอบคุณเชี่ยเชี่ย我爱你
ภาษาจีนเหรอ เหนื่อย
再见老公
ไม่ได้ ไม่ได้ โอเคนะครับ
ครับ เฮ้ยเนี่ยตัวเนี้ยเจ๊เจ๊เจ้ามากเลยอ่ะ สนุกนะสนุกนะเก่งมากเก่งมาก เจ๊เจ้าเจ๊เจ้า下次见下次见
下次见
อ่า 下次见นะครับ
下次见นะครับผม
ครับ
อืม
โอเคขอบคุณมากครับทุกท่าน สนุกมากเนาะวันนี้ ครับ
สนุกครับสนุกสนุก
ขอบคุณ ขอบคุณทางแอดด้าด้วย
เขาไม่อยากไป เขาไม่อยากไปจริงๆแล้วเขาไม่อยากลงหรอกแต่ว่าด้วยความที่เขามี
ใช่
ใช
มีงานต่อผู้จัดการบอกมีงานต่อมีงานต่อต้องลงต้องไปแล้วนะคะ
่ ไปแล้วต้องไปแล้วต้องไปแล้วใช่ไหม อืม
เพราะฉะนั้นแล้วเชื่อว่าความน่ารักแบบนี้จะอยู่ในใจ เอฟซี
ครับ
ทุกคนเลย ใครรักคุณเจมี่คุณโอมกรี๊ดดังๆไปเลยค่ะ
หนึ่งสองสาม
ตบมือดังๆเลย อ้าว โอเค
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับโอเคครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครั
ขอบคุณนะขอบคุณนะ
บ บ๊ายบายนะ
อ่า
ครับ
บายบาย
อะไรนะ
เสิร์ฟชำ
ได้ครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวจะไป เดี๋ยวจะไปกระซิบบอกให้ โอ้โหได้เลยครับผม
เป็นศิลปินที่
เอามาทั้งค่าย
ทั้งค่ายเลยไหมครับ
ไม่ยอมลง
เลย
จัดที่จัดที่สุพรรณบุรีด้วยไหมครับ โอ้โห
ใช่เออ
โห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  โห
อย่าชวนศิลปินฉันคุย
ครับผม
ศิลปินฉันไปงาน
ศิลปินกำตึงไป
เดี๋ยวต้องไปแล้วนะ
ไปเลยครับ
โอเคปรบมือดังๆเลยค่ะ
ครับบ๊ายบาย
เจอกันครับเจอกันครับสวัสดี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 ครับบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย
บ๊ายบาย ขอบคุณนะครับ
น่ารัก
บ๊ายบาย บ๊ายบาย
ขอบคุณมาก โอเค
บ๊ายบายครับปะปะ
อย่าโกรธอย่าเกลียดพี่เลยนะเขามีงานต่อเลยค่ะ